สวัสดีจ้ามื้อนี้แอนสิมาเฮ็ดแกงเส้นนะคะ แกงเส้นใส่ แกงเส้น แกงวุ้นเส้น <laughs> บ้านแอนเอิ้นแกงเส้นนะคะ แกงเส้นผสมข้าวเปียก ข้าวเปียกแอนต้มไว้แล้วแล้วก็สิมาเฮ็ดใส่ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นหมู แล้วก็หมูสามชั้น เดี๋ยวเราไปผัดเครื่องจ้าแล้วก็ไปเฮ็ดง่ายๆจ้า เพราะว่าเฮ็ดกินแบบเร่งด่วน แอนเอาหมูสามชั้นมาลงนะคะ ผัดให้หมูสามชั้นเฮามันน้ำมันออกจ้ะเป็นการเจียวนะคะเนาะ เจียวหมูสามชั้น สิเอาอันขิงกับกระเทียมมาลงเลยนะจ๊ะ ใส่พริกไทยจ้ะ อันนี้เฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ <laughs> ผงฝาไทยนะคะ ปรุงรสต้องใส่หลายด้วยจ้ะ ใส่หลายมันสินัวโพดบ่มัก ดำลงไปนะคะ เพิ่มสีสัน แอนสิเพิ่มน้ำซุปลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ต้มจ้ะ เอาเส้นมาลงต้มไปเลย มันสิได้สุก มันก็กินได้แล้วจ้ะ แดนสิเพิ่มซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ไลท์ซอยซอสแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดจ้ะ แล้วเราก็เอาเส้นกับลูกชิ้นมาลงที่หลังนะคะ เดี๋ยวแอนจะเอาเส้นมาลงนะคะ แอนใส่เส้นรุ่นนี้นะ แซ่บแซ่บลงไปก่อน แอนลงไปก่อนสองก้อนนะจ๊ะ ถ้าน้ำซุปมันเหลือเราค่อยใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้ก็คือแอนสิกินซ้ำนี่ก่อนนะคะ <laughs> บ่แม่นกินหมดหม้อเด้ <laughs> กินเส้นซ้ำนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิกินที่หลังเราก็เพิ่มเส้นลงไปได้จ้ะ เดือดปุ๊บปุ๊บแล้วจ้ะได้เอาลูกชิ้นลง เดี๋ยวจักหน่อยก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวแอนสิเสิร์ฟกับข้าวเปียกนะคะ ข้าวเปียกก็คือข้าวเจ้ามันเหลือค่ะเอามาต้ม นะคะ ผสมนะคะเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกผสมแกงเส้นนะจ๊ะ ตอนน้อยๆนี่กินดูขนาดจ้ะ อุ้ย หวานขนาดเลย เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกัน จริงๆน้ำซุปเราบ่ต้องเฮ็ดให้มันเข้มข้นนะเพราะเราต้องมาใส่น้ำปลาเพิ่มอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ ใส่หอมซอยลงไปนะคะ เพิ่มสีสันด้วยแครอท จัดสรรเอาจ้ะอยากกินอยากให้มันงามจั่งใดก็จัดเอานะจ๊ะเนาะ ใส่หอมเจียวนะคะหอมเจียวหอมเจียวแอนซื้อสำเร็จมานะจ๊ะ ใส่หอมเจียวลงไป ใส่น้ำส้มจ้ะ บ้านเฮาเนาะเขาเจ้าสิมีพวงน้ำส้ม มีพวงน้ำส้มน้ำตาลแอนบ่กินใส่น้ำตาลนะจ๊ะบ่มัก กะเพิ่มน้ำปลาลงไปหน่อยนึงจ้ะ พริกป่น ลงไป เสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวแอนใส่พริก เขาเจ้าบ่ใส่ดอกแอนมีแอนก็เลยสิใส่พริกแห้งลงไปจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ นี่จ้ะไปกินนำกันจ้ะหอมบ่ หอมหอมสวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวเปียกผสมแกงเส้นเคยได้ยินบ่จ้า แอนเป็นเด็กอุดรนะคะ แล้วก็แถวบ้านแอนสมัยเป็นเด็กน้อย กะแม่เพิ่นก็สิซื้อข้าวเปียกผสมแกงเส้นมาให้กินเนาะค่ะ ก่อนไปโรงเรียน จ้ะ ก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้นะคะ เป็นข้าวต้มข้าวต้มนั่นล่ะจ้ะบ่แม่นข้าวเปียกเส้นนะ เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าที่เขาเจ้าเอามาต้ม แล้วก็เอามาผสมแกงเส้นกิน สมัยแต่เป็นเด็กน้อยสิมีขายถุงละบาท ถ้า2 บาทสิได้ลูกชิ้น ถ้าบาทหนึ่งก็ เส้นก็สิบ่ค่อยได้นะก็สิได้เป็นข้าวเปียกผสมกับน้ำแกงเส้น เป็นประมาณจั่งซี้ค่ะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็บ่แม่นก๋วยจั๊บแบบเป็นใส่ พวกหมูกรอบพวก ไข่จั่งซั้นนะสิเป็นก๋วยจั๊บแบบน้ำเหนียวเหนียว เป็นเส้นใหญ่อะจ้ะ เส้นใหญ่ๆ ผักกับจ้ะ จริงๆกินแบบสมัยเด็กน้อยมันก็บ่มีดอกนะผักกับ แต่ว่าแอนเอามาเพิ่ม แอนกินตะเกียบบ่แม่นหยังเดะ เส้นมันเหนียว สำบายดีกันบ่จ้าบ่ได้พ้อกันดนเนาะ ถ้าสมัยเด็กน้อยนะก็สิกัดปากถุง แซ่บอยู่จ้า เขาเจ้านิยมสิต้มใส่หมูสามชั้นนะ สำหรับข้าวเปียก หรือหนังหรือเป็นพวกมันหมูอะจ้ะ มื้อนี้แอนหิวข้าว มื้อคืนแอนกินข้าวบ่ได้แอนปวดฟันแอนก็เลยมาเฮ็ด ข้าวเปียกผสมแกงเส้นกิน กินง่ายๆจ้ะสิได้บ่ต้องเคี่ยวหลาย <laughs> หยุดอยู่บ้านผู้เดียวค่ะ น้องโอเว่น ไปโรงเรียนพ่อบ้านไปทำงาน ลมแรง ลมแรง <laughs> ลมแห้งนะจ๊ะเห็นบ่ ใบไม้ปลิว กินบ่สุภาพขออภัยนะคะขออภัยตลอดล่ะ สิได้บ่โดนด่า <laughs> น้องเพิ่นบอกว่าพี่แอนคือบ่เฮ็ดคลิป กินไปเว้าไปให้เบิ่งอีกแหน่เพราะว่า ก็อันเดียวกันนี่ล่ะจ้าเพียงแต่ว่าคลิปสมัยแต่กี้คลิปกินไปเว้าไปก็คือ ส่วนมากแอนสิ เลิกงาน สมัยแต่แอนเริ่มเฮ็ดคลิปก็คือ บอกเหตุผลก่อนเนาะแอนตอนที่แอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆก็คือแอนประสบอุบัติเหตุ หลังแอนมันเดาะแอนไปเฮ็ดงานบ่ได้ก็เลยมีเวลาว่างได้เฮ็ดคลิปดูแล้วก็ อยู่บ้านผู้เดียวดู ลูกพ่อบ้านไปเฮ็ดงานแล้วก็ สิมีเวลาได้เฮ็ดคลิป ต่อเนื่อง แล้วก็ ช่วงที่ เริ่มไปเฮ็ดงานเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เราเฮ็ดเต็มมื้อให้เราเฮ็ดแค่4ชั่วโมง แล้วก็ทยอยให้เราเฮ็ด4ชั่วโมง6ชั่วโมงก็เลยมีเวลาหลังเลิกงาน มากินข้าวแล้วก็เป็นอาหารง่ายๆที่ ของเหลือที่แอนอุ่นไมโครเวฟแล้วก็เอามา เฮ็ดสู่กินมาเฮ็ดกินนำกัน บัดนี้ พอแอนเริ่ม เฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแบบว่า full time แล้วก็ บ่ค่อยได้มาเฮ็ดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงระหว่างรอยต่ออาหารค่ำ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใด เพราะถ้า เลิกงานแล้วมากินอีก อาหารค่ำกับครอบครัว มันจ้อกันโพดมันสิกินหลายโพดน่ะนะ ก็เลยอาศัยมาเฮ็ดช่วงวันหยุดจ้าเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดคลิปกับข้าวพร้อมแล้วก็มานั่งกินพร้อมว่าอาหารเรามัน จั่งใดคือได้ออกมาเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะก็คือมีเวลาว่างในช่วงที่เราหยุด อยู่ผู้เดียวได้เฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็ได้มานั่งคุยกันเนาะจ้ะเนาะก็อันเดียวกันนั่นล่ะจ้ะก็กินไปก็เว้ากันไปเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้หนีไปไสจ้าอยู่นำกันนั่นล่ะ แล้วก็ช่วงนี้แอนอาจสิบ่ได้ พ้อกันดูในช่วงเฮ็ดกินข้าวกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าแอนก็คือเฮ็ดงาน สัปดาห์หนึ่งเป็นกะเช้าอีกสัปดาห์หนึ่งเป็นกะบ่ายเนาะจ้ะกะแต่ว่าก็สิพยายาม เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ซุมื้อถ้าเป็นไปได้ หมายถึงว่าปล่อยซุมื้อถ้าเป็นไปบ่ได้ก็คือ อาจสิ2-3มื้อ จั่งใดก็อย่าทิ้งแอนเด้อจ้ะก็ยังยืนยันว่าสิเฮ็ดคลิป ไปนำกันอยู่นำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้มันเข้าเดือนธันวาเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าหยังอะเขาเอิ้นว่าเป็นเดือนแห่งความสุขของ ชาว แคนาดาเนาะค่ะเนาะเป็นเทศกาลมอบของขวัญเป็นเทศกาลคริสต์มาสก็คือคริสต์มาสเขาเจ้าก็เริ่มตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกา หมายถึงเริ่มจัด display เริ่มจัด ต้นไม้ บ้านแอนยังบ่จัดอยู่เพราะบ้านเพิ่นยังบ่มีเวลา แต่ว่าเพิ่นสิไปซอยแม่เพิ่นเฮ็ด ในวันหยุดจ้ะ เพิ่นต้องไปซอยจัด พวกแอนก็สิจัดต้นน้อยๆนี่แหละค่ะมันเป็นเทศกาลเนาะค่ะเนาะบ้านใดก็มีบ้านใดก็เฮ็ด เข้าเมืองหลิวก็หลิวตาตามจ้ะแต่ว่าเราก็บ่ได้แบบ ฟุ่มเฟือยนะคะเราก็เอาของเก่ามาจัดล่ะจ้ะ ขออภัยหลายๆนะคะ มีปัญหา <laughs> กินของแข็งๆบ่ค่อยได้ แอนมีปัญหาเหงือกอักเสบแล้วก็ น่าสิแอนก็บ่รู้คือกัน <laughs> อายุเริ่มหลายจ้ะปัญหาเรื่องฟันก็เริ่มเข้ามา แต่ก็กินได้อยู่ หิวๆมื้อคืนกินหยังบ่ได้เลย อยากกินให้เบิ่งอยู่แต่มันเนี่ยปวด <laughs> กินได้ข้างนี้ ข้างนี้กินบ่ได้ จ้ะเขาบอกว่า การบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะจ๊ะเนาะให้จำไว้นะจ๊ะ ถ้าพากันกินได้กินแซ่บ นอนหลับขับถ่ายสะดวกคือแอนบอกกะกินไปโลดจ้าอย่าไปกังวลอีหยังหลาย หิว แอนไปหา หมอ ตรวจ ทันตแพทย์นะคะ อาทิตย์ที่แล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปหาอีก3 เดือน 3 เดือนไปหาเทื่อนึงเพราะว่าเขาต้องรักษา เนาะค่ะเนาะหลายๆอย่าง <laughs> มื้อแลงก็สิได้กิน อันเก่านี่แหละจ้า <laughs> ช่วงนี้บริษัทต่างๆนะคะ ที่ทำงาน แต่ละหม่องเขาก็สิเริ่มทยอยจัด ปีก็บ่แม่นปีใหม่อยู่นี่เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะค่ะก็สิจัดเลี้ยง คริสต์มาส ปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะให้กับพนักงาน สำหรับบริษัทแอนก็สิจัดเร็วๆนี่แหละค่ะ จัด ให้พนักงานเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นการไปกิน ข้าวร่วมกันกับเพื่อนๆเล่นเกม ปาร์ตี้บ้านเขาเจ้าก็บ่คือปาร์ตี้บ้านเฮาปานใดนะคะ บ่ได้กินแบบว่าจนหัวล้าน้ำกินแบบ บ่กลับบ้านกลับซองบ่เป็นจั่งซั้นนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ้านอยู่ไกลเขาเจ้าก็ ให้สิทธิ์พนักงานไปจองห้อง ถ้าสมมุติว่ากินเขาเจ้าอยู่นี่ถ้าเขาเจ้าดื่มแอลกอฮอล์เขาเจ้าสิบ่นิยมขับรถกลับบ้านนะคะเขาเจ้าก็สิ จองห้องนอนนะคะเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาได้ ขับรถกลับบ้านสะดวกบ่เป็นอันตรายบ่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าผู้อยู่ไกลนะคะ ก็พนักงานก็สิได้อีกราคาหนึ่งเพราะว่า บริษัทเขาเจ้าไปจองโรงแรมหรือจองร้านอาหารหรืออิหยังก็แล้วแต่นะคะเขาเจ้าสิคิดถึงตรงนี้นำบ่แม่นว่าแค่ว่าจัดปาร์ตี้แล้วก็กลับบ้านไผบ้านมันบ่แม่นนะคะ เพราะว่าพนักงานอยู่นี่ เขาเจ้าบ้านแต่ละคนบ่ได้อยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะอยู่ไกล สำหรับแอนกะ พ่อบ้านก็สิไปรับ แอนก็คงสิบ่ดื่มเพราะแอนบ่ดื่มนะคะ ก็อาจสิเป็น เขาเอิ้นอิหยังแอนก็บ่รู้เพราะแอนบ่ค่อย ถนัดพวกเครื่องดื่มอาจสิเป็นหยังเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่พอได้แบบ ม่วนกับหมู่นะคะแต่ว่าบ่เป็นในลักษณะแบบ ดื่มจนแบบ บ่รู้จักอิหยังจั่งซี้ค่ะ หรือเราสิบ่ดื่มเขาก็บ่ได้ว่าเรานะคะ แต่ที่แน่ๆเป็นการไป จอยกันเพื่อนร่วมงานทุกๆแผนกเนาะค่ะเนาะได้เจอได้เห็นกันได้คุยกัน อันนี้แล้วแต่นะไผอยากไปก็ไปไผติดธุระบ่ไปก็ได้ แล้วก็ ผู้ที่เฮ็ดแอนมั่นใจว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็น2รอบนะเพราะมันสิมีกะพวกกะดึกเขาเจ้าไปบ่ได้จั่งซี้ค่ะ ปีนี้มันตรงกับวันหยุดแอนก็เลยได้ไป แล้วก็ ปีที่แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดกะดึกแล้วก็บ่ไป <laughs> บ่ไปอีกมื้อนึงบ่ไปเพราะว่า ขี้คร้าน <laughs> ปีนี้พอดีตรงกับวันหยุด หมู่ขอร้องว่าไปท้อแอนบ่เคยเห็นแอนไปงานเลี้ยงเลยก็เลยไปจ้ะไปให้เขาเจ้า ก็คงสิบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกนะคะเพราะว่ามันเป็นงานเลี้ยง ของบริษัทแล้วก็ มันเป็น ภายใน แอนสิบ่ค่อยเอา เพื่อนร่วมงานหรือ อิหยังเกี่ยวกับ ที่ทำงานแอนมาอยู่ในคลิปแอนเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่สมควรอันนี้มันเป็นคลิปของแอนอันนี้เข้าใจนะจ๊ะเนาะก็คือเว้าสู่ฟังซื่อๆ มาเว้าสู่ฟัง มากินไปเว้าไปจ้ะก็เลยพอดีมันช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาส บริษัทพ่อบ้านก็สิเฮ็ดคือกันจ้ะเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีกเมืองหนึ่งเพราะว่าบริษัทแม่ อยู่อีกเมืองหนึ่ง ปีที่แล้วแอนไปกับพ่อบ้านนะไป งานเลี้ยงของบริษัทพ่อบ้านเพราะว่าเขาเจ้าให้ครอบครัว ไปนำ แล้วก็เปิดโรงแรมให้พนักงาน อยู่โดยที่บ่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าบ่อยากให้พนักงานขับรถกลางคืนแล้วก็เป็นอันตราย ก็ต้องให้นอนจัดที่จัดสรรให้นอนจ้ะ ก็ม่วนดีค่ะไปงานเลี้ยง ในบริษัทที่พ่อบ้านเฮ็ดงานก็ม่วนดี บางปีพ่อบ้านก็เอาน้องโอเว่นไปเพราะว่าแอนไปนำบ่ได้แอนเฮ็ดงาน <laughs> สลับกัน กินสิหมดแล้วจ้ะ แซ่บอยู่แต่ว่ามันหั้ง ปวดฟัน บ่ถึงต้องกับถอนค่ะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ก็กินอาหารอ่อนๆไปก่อนนะคะ บ่ได้เฮ็ดคลิป ซุมื้อก็คิดฮอดอยู่เดะจ้าบ่แม่นว่า บ่คิดฮอดเดะคิดฮอด คิดฮอดซุคนจ้ะคิดฮอดคอมเมนต์ ถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปคอมเมนต์ ก็บ่ค่อยได้เข้ามาแม่นบ่จ้ะเพราะว่ามันบ่มีคลิปใหม่ออกไปก็เข้าใจอยู่ตรงนี้ แต่ว่าบางครั้งเนาะเฮ็ดงาน ไผก็เมื่อยเมื่อยทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วแอนบ่ได้หยุด แอนบ่ได้หยุดเลยจ้ะ แอนก็คือเฮ็ดยาว เฮ็ดยาวอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแอนเพิ่งได้หยุด พยายามที่สิบ่เฮ็ดแบบนี้จ้ะมันบ่ดี พอดีแอนไปรับกะไว้แอนก็เลยไปเฮ็ดจ้ะ อุ้ย ผู้ใดบ่ปวดฟันนี่บ่รู้เนาะว่ามันเป็นจั่งใดปวดอีหลีเด้อจ้ะปวด แต่ว่าแอนก็กินได้อยู่เพราะว่าแอนหิว <laughs> บ่เป็นปัญหาปานใดหมู่เขาหัวเราะแอนแอนบอกว่าโอ้ยฉันปวดฟันฉันกินบ่ได้หมู่บอกว่าบ่เห็นคือปวดฟันเลยปวดอยู่จ้ะแต่ก็คือกินค่อยๆกินไปกินขนมปังอะจ้ะ แต่ว่าผลไม้อะที่เป็นแข็งๆก็กินบ่ได้ บ่เป็นหยังจ้าผักนี่เดี๋ยวแอนเก็บไว้เฮ็ดสลัด สลัดทูน่ากระป๋องก็ได้นะคะ หรือสิต้มไข่มา แล้วก็เอามาโรย ก็ได้เป็นสลัดเราก็ใส่น้ำสลัดลงไปก็เป็นสลัด ขนาดปวดฟันให้นี่ สิเว้าเรื่องสลัด ผักนะคะเฮามีหลายๆสิล่ะก็หั่นใส่คอนเทนเนอร์ไว้จ้ะหั่นแพ็คแพ็คแพ็คไว้แล้วก็ อาจสิเป็นต้มไข่นะคะ ต้มไข่หรือ เป็นทูน่ากระป๋องก็ได้ค่ะเฮาเทน้ำเกลือมันออกแล้วก็เอาทูน่ามาโรยเอาไข่มาโรย นะคะแล้วก็ใส่น้ำสลัดลงไปก็เป็นสลัดเราจ้ะ ง่ายๆบ่ต้องไปคิดหยังหลาย บางครั้งแอนต้มมันนี่ใส่นะคะต้มถั่วแดงใส่ต้มถั่วแดงเอามาโรย แล้วก็บางครั้งสลัดแอนใส่อะโวคาโดนะคะก็ได้รสชาติอีกแบบนึง หรือไผมีผลหมากรากไม้อีหยังหมาก องุ่นหมากส้มหมากแอปเปิ้ล หั่นใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็โปรตีนก็อาจสิเป็นเนื้อไก่ที่เฮากินเหลือจากมื้อที่แล้วนะคะเฮาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้อันนี้บ่ต้องอุ่นนะ เอามาฉีก ฉีกฉีกฉีกโรยหน้าค่ะก็เป็นสลัดได้นะคะเฮ็ดง่ายๆนะคะเป็นอาหารกลางวันบางครั้ง กลางวันอยู่นี่เขาเจ้าบ่นิยมกินเป็นอาหารหนักๆบ่กินแบบเป็นอาหารที่แบบ heavy heavy เป็นกินเขากิน อีหยังแบบมันหนักๆเพราะว่าหยังว่าติกินเสร็จแล้วต้องไปเฮ็ดงานมันสิแน่นโพดจั่งซี้ค่ะเขาเจ้าก็เลยบ่นิยมกินแล้วอีกอย่าง พวกแอนเบรกแค่30นาที กินถ้าผู้ใดกินช้าก็หมดไปแล้วค่ะ30นาทีนะคะเราก็ต้องลุกไปเฮ็ดงาน มันก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้าบ่นิยมที่สิกินอาหารที่แบบเป็นพวกแน่นๆเขาเจ้าก็เลยนิยมกินเป็นสลัดเป็นอาหารกลางวันสลัดแซนด์วิชหรือแซนด์วิชกับซุปจั่งซี้ค่ะ ก็นี่มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับแอนแอนกินหยังเป็นอาหารกลางวันส่วนมากแอนเคยบอกนะคะเนาะแอนก็กินง่ายๆแอนกินผลไม้กินแอปเปิลบางครั้งแอนก็ต้มไข่ไป บางครั้งแอนก็เฮ็ดสลัดคือกัน แต่ว่าแอนบ่ค่อยมักกินแซนด์วิชแต่ว่าขนมปังแอนก็กินอยู่เป็นขนมปังทาแยมจั่งซี้แอนก็กินอยู่ก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่า บางมื้อก็กินข้าวด้วยความที่แบบว่า เวลามันบ่หลายไง แล้วก็ เกรงใจหมู่นำจ้ะเพราะว่าเขาก็ทยอยใช้ไมโครเวฟแอนก็เลยเอาแบบสะดวกเจ้าของ สะดวกหมู่พร้อมก็กินง่ายๆจ้ามก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆดอก <laughs> ว่าจั่งซี้จั่งซี้แล้วจ้ะเนาะก็แล้วแต่ผู้ใดอยากกินหยังก็กินเป็นอาหารกลางวันสิไปกินก๋วยเตี๋ยวสิบ้านเรามันง่ายเนาะค่ะย่างออกไปหาซื้อกินก็ได้ ก๋วยเตี๋ยว บ้านเราหยุดเป็นชั่วโมงพู้นน่ะ ชั่วโมงก็บ่ชั่วโมงเดะบางคนก็เลยเถิดไปเป็นชั่วโมงครึ่งพู้นเดะ บ้านเราเนาะบ้านเรามันสบายอยู่นี่บ่ได้ เบรกส่ำนี้ก็คือส่ำนี้เพราะว่าหมู่มันต้องเปลี่ยนรอบกันเบรกค่ะบ่แม่นว่าเบรกพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดงาน งานเรามันเป็น24/7เนาะค่ะก็คือ 24/7 ก็คือ24ชั่วโมง7มื้อ มันต้องเอาสายตาไปเฮ็ดงานแล้วก็ สิไปพร้อมกันบ่ได้ค่ะ มันก็คือต้องสลับกันไป ก็ เดี๋ยวแอนไปแล้วจ้ะก็คือมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคิดฮอดซุคนล่ะค่ะ ขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะสู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนจ้ะไปแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ เอาบักลาบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะไว้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อยู่กับบักลาบักลาบ่บ๊ายบายเป็นไปบ่ได้นะจ๊ะเนาะต้องเอาบักลามาบ๊ายบายนำนี่นะ บักลาไปหาหมอได้มื้อก่อนนี่ เป็นสิวครับบ่ได้เป็นหยังหลายดอกเป็นสิวเป็นสิวใต้คางเริ่มเป็นบ่าวก็เลยเป็นสิว <laughs> แม่ก็เป็นเดือดเป็นร้อนจ้าก็เลยต้องพาลูกไปหาหมอ <laughs> น้องบักก็ใหญ่แล้วค่ะ อีก2 มื้อน้องบักก็ครบ1 ปีแล้วนะคะน้องบักเกิดวันที่3 ธันวา น้องบักสิได้ขวบหนึ่งแล้วครับสำหรับคลิปแอนเฮ็ดแอนก็อาจสิโพสต์ มื้ออื่นหรือมื้อแลงก็แล้วแต่เดี๋ยวลองเบิ่งว่าแอนสิ เฮ็ดได้เร็วส่ำใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้แอนก็สิไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แอนสิย่างออกไปซื้อของใช้พร้อม ว่างก็เฮ็ดเนาะจ้ะคลิปเฮาบ่เห็นกันซุมื้อจั่งใดก็อย่าปาอย่าถิ่มกันนะจ้ะฮักกันให้กำลังใจกันคือเก่านั่นล่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอุ้ย คิดถึงสุคนนะครับ บ๊ายบายจ้า